เพิ่มยอดขายออนไลน์ได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณรู้ 2 เทคนิคนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะที่เริ่มเข้ามาขายของบนโลกออนไลน์นะคะ อยากจะขายทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีเลยค่ะ อยากจะนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างที่หน้าร้านมีเลยนะคะ แต่กำลังจะบอกนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้ รู้ รู้นั่นก็คือ คุณจะต้องรู้ว่าโลกออนไลน์เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ คนเลื่อนผ่านหน้าฟีดเนี่ยเยอะมากแล้วข้อมูลที่เราได้รับกันในแต่ละวันนะคะ ก็คือจะเยอะมากเช่นเดียวกัน ลูกค้าไม่ได้มานั่งติดตามเราตลอดเวลา ดังนั้นเทคนิคแรกนั่นก็คือ คุณอยากขายอะไร คุณจะต้องพูดเรื่องนั้นซ้ำๆย้ำๆต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นในหนึ่งร้านค้าเนี่ยเราจะพูดเรื่องเดิมๆหรือเราจะยกสินค้าขึ้นมาเนี่ยสมมุติคุณมีทั้งหมด 10 รายการนะคะจรินแนะนำเลยว่าคุณคัดที่เด็ดๆของคุณมาเลยค่ะ สักประมาณ 3 รายการ แล้วคุณก็พูดวนไปวนมานำเสนอนะคะ ในมุมต่างๆ ในมุมของคนใช้ ในมุมของประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาจะมีส่วนร่วมกับสินค้าคุณได้เนี่ยคุณนำเสนอมันให้รอบทิศเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการเขียน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของวิดีโอ ในรูปแบบของการไลฟ์เอาให้มันหมดทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็นำเสนอนะคะ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ จนคนจำได้ นี่ก็คือภาพจำอย่างหนึ่งว่าร้านของคุณเด่นอยู่ 3 อย่างนี้ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งค่ะยอดขายต่างๆเนี่ยยอดขายทั้งหมดของร้าน 100% เนี่ยไม่ได้เกิดมาจากสินค้า 80% นะคะแต่คุณต้องยอมรับค่ะว่าสินค้าที่จะทำยอดขายให้คุณจริงๆ มีแค่ 20% ของทั้งหมดทั้งมวลเองนะคะ ดังนั้นคุณคัด 20% นี้มาค่ะ ง่ายด้วยนะคะ ถ้าคุณทำ3ตัวนี้เกิด 1 สต็อกคุณก็ไม่ต้องเยอะแยะมากมาย 2 พอคุณมี volume ในการขายมากขึ้น คุณก็ไปต่อรองกับซัพพลายเออร์มากขึ้นในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆ ดังนั้นเห็นไหมคะ การที่คุณโบรขึ้นมาเอาแค่ 3 ตัวหลักๆ แล้วคุณก็พูดนำเสนอให้มันน่ากิน ให้มันน่าใช้ ให้มันดูเข้าถึง ให้มันดูเชี่ยวชาญ แค่แบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้ สร้างยอดขายจากโลกออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องขายเยอะๆ ขายหลายอย่าง ขายแค่อย่างถึง 3 อย่างเนี่ย แล้วคุณก็พูดต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะนำเสนอมันวนไปก็สามารถที่จะสร้างยอดขายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่แบบหลายๆคนมักจะไม่ทราบค่ะ แล้วก็นำเสนอมันทุกอย่างเลยค่ะ โพสต์ Facebook โพสต์เพจทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีขาย แต่เสียดายนะคะว่าทุกครั้งที่โพสต์ไปเนี่ยคนไม่ได้เข้าเห็นเลย คนไม่ได้เข้าถึงในการมองเห็นเลยถูกไหมคะ ดังนั้นเองเราไม่ต้องขายทุกอย่าง ดึงขึ้นมาค่ะ สัก 3 อย่างก็พอแล้วนะคะ ในการที่จะขึ้นมาทำตลาดบนโลกออนไลน์ และข้อ 2 ค่ะทั้งหมดนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะจัดเซตได้ หรือสามารถที่จะเอาของทั้ง 3 อย่างนี้มาจัดเพิ่มมูลค่าให้มันได้ เพิ่ม story เรื่องราวต่างๆ ให้ลูกค้าได้รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าซื้อของ 3 อย่างนี้ไปพร้อมกัน คุณจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง คุณจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นร้านอาหาร คุณขายสินค้า 1 สินค้า 2 สินค้า 3 และสินค้า 3 ตัวเนี้ยมันสามารถกินแล้วทำเป็นปาร์ตี้ได้ไหม มันสามารถที่จะเอาไปจัดเป็นปาร์ตี้วันเกิดได้ไหมอย่างเงี้ยคุณก็ต้องสร้างเรื่องราวให้กับชุดสินค้านั้น เพื่อที่จะแทนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อ 1 ลูกค้าเขาเห็นสิ่งที่เรานำเสนอ อาจจะใกล้เคียงกับเขา อาจจะถึงวันเกิดเพื่อนพอดี เอ้ยเราก็เอา 3 อย่างเนี้ยไปร่วมสังสรรค์กับเพื่อนดีไหมแบบนี้นะคะ นี่คือเป็น story ที่เราใส่เข้าไปให้กับสินค้าของเราที่มีมูลค่ามากขึ้นถูกไหมคะ ของ 3 อย่างนี้ก็จะได้มูลค่าของมัน หรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมนะคะ เรื่องอาหารเสริม แล้วคุณมีสินค้าหลายอย่างเลย ดูแล้วมันไม่ได้ประติดประต่อกัน แต่คุณลองดูนะคะว่ามันสามารถที่จะมาจัดเซตรวมกันแล้วนำไปขายเป็นโปรแกรมการดูแลสุขภาพใหม่ได้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าคุณนำจาก1สินค้านะคะ มาขยายเป็นโปรแกรมได้ จะทำให้ลูกค้าเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็การตัดสินใจของลูกค้า 1 คน แทนที่จะซื้อ 1 อย่างนะคะ เขาก็ซื้อเป็นเซตใหญ่มากขึ้น นั่นก็คือมูลค่าที่เราใส่ให้กับลูกค้า เป็นคุณค่าที่เราใส่เข้าไปในตัวสินค้าของเราด้วย เป็นยังไงคะ แค่ 2 เทคนิคนี้นะคะ จอยรินเชื่อว่าถ้าคุณเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณนะคะ จะทำให้ยอดขายของการทำออนไลน์ของคุณพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจอยรินมีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันกันอีกค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ โค้ชจอยรินค่ะ